สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วกับคันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลงดางหรือว่ามาลงมองครับ ซื้อมาใหม่พี่น้อง สิมาทดสอบเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ เดี๋ยวเฮาไปลงกันไว้แล้วก็ถ้าเบิ่งยามกู้ว่ายามปลดยามหาว่ามันสิได้หลายปานใด ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เวลายามดางแล้วพี่น้อง คือสิไปถ่ายให้เบิ่งในน้ำบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าน้ำมันเลิก เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งข้างเทิงเอานะครับ ไปลุ้นกันครับผม
บ่ มันไม่แห้งเนาะ ใส่ลูกพริกลงนี่ล่ะ แสบตา แสบตาหัวหัวแม่ง
เอาที่ว่ามีสัญญาว่ามันแบบ ไข่จอด ไข่จอด ไปยามมาแล้วครับพี่น้อง ปากแรกได้สี่ห้าโตครับ นี่ครับ ปลาขาวอยู่ไทยโตใหญ่ๆ ครับ ปลากาครับพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ ครับ ปลากาอยู่แถวนี้ มีปลากด มีปลากะมังนำครับ ปากแรกได้ส่ำนี้แหละครับ พอได้ปิ้ง พอได้ต้มพี่น้อง โอ้ เงี่ยงปลากดมัน เดี๋ยวเราไปล่อรุ่นปากสองกันครับ นี่ครับ ปากสอง ปลาขาวอีไทย ตัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ
ปิ้ง
ว่าสิปิ้งครับ
คุณ เดี๋ยวเรา
ทางพี่ก็ ต้มแล้วครับต้มปลาแล้วครับ
ก็ละ
อันนี้ก็ต้มปลาสิพากันกินเขา ตัวนี้ว่าสิปิ้งครับ นี่ครับตำหมกฮุงน้ำ มาในปลาในโคก กินตำหมกฮุงแล้วพี่น้อง
ทุกคนนอนเลยเนาะ
นี่ครับทีมงานนอนทากินครับ บ่ได้เฮ็ดหยังนอนทากินอย่างเดียวเลยทีมงาน
แนวถนัด
เชฟกระทะปิ๋วยังบ่ทันมาพี่น้อง เพิ่นสิมาวันที่3เพิ่นลงไปปีใหม่ครับแต่ผมกลับมาก่อน ผมกลับมาตั้งแต่วันที่31พี่น้อง
พอละเนาะ
ต้มปลาแล้วแหละครับ ต่อไปก็สิปิ้งปลาครับพี่น้อง
ปี มาลุกสิตำบักคงให้กินบัด
กาตัวใหญ่
ปิ้งปลากาปลาขาวอีไทยครับปลากระมังครับ
เมื่อนั้นปิ้งปลาเค็งไงแหม่ผู้ใดกินวันเฮียขนานแหม่ เพราะปีของเฮียขนานกินก้อนหมูนะปลาเค็งไงเด้
นี่ครับปากสองได้ซ้ำนี้ครับ
มันขนาด ได้ตัวเดียว ไม่ขนาด
เดี๋ยวก็สิได้กินข้าวกินน้ำกันครับบรรยากาศ
เฮียเขาเราเด้เนี่ยเฮียแตกแล้ว
หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง
ใส่ขี้เถ้าดิ
เออ
สิสุกแล้วครับพี่น้อง
ก็จะมากิน
เพราะว่า
ปิ้ง
คือเด้
ไม่ว่าหลาย
ปลา
มากินคือเด้ปิ้งใส่ขี้เถ้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเมือง แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง
ปลาใหม่ครับปลาใหม่
เที่ยงคือดอกเขาเลี้ยงเอาว่างไว้ข้างๆเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ
นะ
สิกินข้าวแล้วครับ
นั่งเลย
นี่ครับ ครับ มาเด้อผู้อยู่ในโทรศัพท์กินข้าว
ในบ้านเขาฝนตกบ่
กินข้าวกันครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งปลากระสิสุกแล้ว
เชิญครับ
กินข้าวครับพี่น้อง
เวลาเรากินน้อยเดี๋ยวมันก็เมา เริ่มไปดับเพียง โอ้ยเขากินเบียร์บางแน่เบิดบักหลาย อืม โอ้ยหลาย นั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องคำใหญ่ๆ
อืม
ในเวลากู้ด่างแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิงไปลุ่นกันว่ามันสิได้หลายปานใดครับ เดี๋ยวเราไปลุ่นกันครับ เดี๋ยวมาลุ่นข้างเทิงกันพี่น้อง เลย
มา
ในซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง กู้มาบางหัน ปากกา ปลาขาวอีไทยสองสามโต สี่โต ปลากาสามโต สี่โต ข้างล่างนี่ก็มีครับ พอได้ป่นครับ ส่วนปากใหญ่สองปากนี่ขาวสะอาดพี่น้อง บ่ถืกเลย
เอาไปเผา ปลาน้อย
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนล สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม